นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานโดยทั่วไปนะครับ ในย่านของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ใครที่มีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ส่วนทางด้านนู้นก็ เป็นการขยับรางประแจ เราจะเห็นว่าทางรถไฟย่าน ชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยมีทางหลีกจำนวนมาก เยอะมากๆนะครับ อนาคตเขาจะทำให้ ที่หนองปลาดุกนะครับ เป็นศูนย์กลางทั้งการขนส่งสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของ การเดินขบวน อนาคตไม่แน่อาจจะมี ทางรถไฟที่ไปสุดที่สุพรรณนะฮะอาจจะเชื่อมไปทางสายเหนือก็ได้ อนาคตนะครับ แล้วก็ คนเหนือก็ เวลาจะไปใต้ก็ไม่ต้องเข้ากรุงเทพนะฮะก็ตัดออกมาเส้นสุพรรณเลย นะครับ อนาคตเพราะว่าตอนนี้ รถไฟก็ขยายหลายสายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสาย แม่สอดนครสวรรค์ แล้วก็ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ สายเด่นชัย เชียงรายเชียงของนะฮะ รถไฟทางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของสามร้อย ยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ ก็ มีอุโมงค์ทั้งหมดสี่อุโมงค์นะรวมกันความยาวยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร ผ่านทั้งหมดสิบเจ็ดอำเภอนะครับ ห้าสิบเก้าตำบล นะครับ ก็ กำลังเริ่มนับหนึ่งแล้วนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ ฝังแม่แรงเต็มไปหมดเลยฮะตามราง นะครับนี่เป็นบรรยากาศการทำงานนะครับที่ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับเป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะครับแอดก็เก็บบรรยากาศโดยรอบมาให้ชมกัน นะครับ ก็อยากจะให้รถไฟสายเด่นชัย เชียงรายเชียงของนะฮะเกิดขึ้น เร็วๆนะฮะเพราะว่า ก็จะทำให้การค้าการลงทุนคึกคัก นะครับเป็นรถทางรถไฟทางคู่นะครับ ก็ เริ่มต้นจากสถานีเด่นชัยนะฮะไปสิ้นสุดที่เชียงของนะฮะชายแดน ไทยลาวนะฮะสามารถที่จะเชื่อมต่อไปจีนได้เลยนะครับ ก็ระยะทางสามร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรฮะ งบประมาณก็ เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะครับ อย่างที่แอดบอก สี่ อุโมงค์ก็ความ ความยาวของอุโมงค์นะฮะ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะครับ สี่ กิโล สี่ อุโมงค์ ก็จะผ่านทั้งหมดก็จะผ่าน จังหวัด แพร่ จังหวัดพะเยานะฮะ แล้วก็จังหวัด เชียงรายนะครับ ระยะทาง สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมซับตะไคร้สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ